สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านนะเข้าสู่งาน Amazing Muay Thai Experience พระนารายณ์ราชนิเวศครับ จังหวัดลพบุรีอยู่กับผมสมจิตจงจอหอครับ
และดิฉันชาชาพักวรณิจิรชัยภาคินกุลค่ะ วันนี้เราสองคนดูแลทุกท่านนะคะ ทักทายไปยังผู้ที่กำลังรับชมผ่าน Facebook ของเราค่ะ Amazing Muay Thai Experience ค่ะ So a very good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to the last day of Amazing Muay Thai Experience, and right now we are here from Lopburi.
สวัสดีนะครับ
Hi.
ผ่านไลฟ์ด้วยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกครับว่าวันนี้เรามีกิจกรรมมากมายตั้งแต่ร้านอาหาร
ค่ะ
มาถึงบูธต่างๆ ครับมวยท่าเสามวยชัยยามวยโคราชและก็มวยลพบุรี
ค่ะ
นะครับ เราพาท่านไปท่องเที่ยวหมดแล้ว แต่ตรงนี้เวลานี้ 7 คู่เดือดรอเราอยู่ครับ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับอีกสักครู่ค่ะ เราจะได้รับชมกันนะคะสำหรับศึกมหัศจรรย์มวยไทย และวันนี้อยู่กับเรายาวๆไปเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลา3ทุ่มตรง เราก็จะมีคอนเสิร์ตจากเฟลโลเฟลโลให้ได้ความสนุกสนานอีกด้วยค่ะ
ครับ ยาวๆครับ1ชั่วโมงกับคอนเสิร์ตนะครับ แต่ตอนนี้พร้อมแล้วครับสำหรับมวยไทยของเรา
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น
ถ้าพร้อมแล้วจากให้น้องครับขยับเข้ามาใกล้ๆ
กระเถิบมาได้เลยนะคะเก้าอี้บริเวณด้านหน้ายังมีพื้นที่ว่างนะคะสามารถมานั่งพักขากันได้แล้วก็มาเชียร์มวยไปพร้อมๆกันรับประกันว่าวันนี้เดือดแน่นอน
ได้เลย นะครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้วครับพร้อมท่านครับเชิญพบกับศึกมหัศจรรย์
ศึกมหัศจรรย์มวยไท
มวยไทย
ย
ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้ Amazing มวยไทย Experience ของเรานะครับ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสนามสุดท้ายด้วยครับขอบคุณครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณจังหวัดลพบุรีครับขอบคุณเทศบาลเมืองลพบุรีและก็ พระนารายณ์ราชนิเวศครับผม ครับ พบกับมวยคู่แรกนะครับวันนี้ นักชกฝ่ายแดง สิทธิชัยสิทธิ์หลวงพ่อคม
ฝ่ายน้ำเงิน เกตแก้วออาคม Amazing มวย ไทย Experience ครับ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีพระนารายณ์ราชนิเวศลพบุรีครับ วันนี้นี่เปิดรายการกันด้วยคู่มวยพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัมครับซุปเปอร์แบนตัมเวท เป็นการพบกันระหว่างสิทธิชัยหลวงศิษย์หลวงพ่อพรหมครับกับเกตแก้วออาคม ฝ่ายแดงสิทธิชัยศิษย์หลวงพ่อพรหมนี่เป็นนักชกจากจังหวัด นครสวรรค์ครับ เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดป่ารถเด็ดปากน้ำโขครับ ขณะที่ทางฝ่ายน้ำเงินเกตแก้วออาคม เป็นนักชก จาก จังหวัดอุทัยธานีครับ นะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ส่งนักมวยเข้ามาทำการแข่งขันกัน นะครับนะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานทุกค่ายทุกคณะครับวันนี้นี่ยังคงเหมือนเดิมครับ
ครับ
นะ
ก็ฝากไปถึงหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็สตาฟเทรนเนอร์นะครับ กระตุ้นนักมวยให้ชกกันให้สนุกสนุกนะครับ
ครับวันนี้มีรางวัลพิเศษไหม
ก็ยังเหมือนเดิมครับไหว้ครูสวยงามนะครับรางวัลน็อกเอาท์ด้วยอาวุธแม่ไม้มวยไทยและก็คู่มวยดูเดือดด้วยครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
สองคืนที่ผ่านมาเป็นไงครับแม่ไม้มวยไทยสุดสวย
ครับ
นะครับ
ก็มีน็อกกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะ
ครับวันนี้นี่กรรมการผู้ตัดสินนะครับนะวันนี้นี่ได้รับความอนุเคราะห์ จาก ทีมงานมวยลพบุรีครับนะโดยครูยะครับ นะบอกว่าวันนี้นี่แต่งตัวหล่อๆนะครับนะแล้วก็ นะให้นักมวยนี่ต่อยให้สนุกสนุก นะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ณรงค์สุนาวีครับ กรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านรุ่งโรจน์คำดีศิลปไทยจิตประภัยและวรวิทย์เชื้อสุวรรณ ประธานเทคนิคได้แก่อาจารย์เลิงสิงห์สิงห์บาสักและก็แพทย์สนามวันนี้เป็นหน้าที่ของร้อยตรีสุริยนต์สุขปรีดาครับนาจากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบพวกประเภทเครื่องรางของขลังนะครับก็เชิญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบูธของสักยันต์นะครับแล้วก็บูธมวยไทยโบราณนะครับ สี่สายนะครับก็มวยโคราชมวยลพบุรีนะครับมวยท่าเสา และก็มวยชายาครับ เรียนฟรีครับเรียนฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปรมาจารย์ครูมวยทุกๆท่านรออยู่นะครับ
ครับวันนี้มาดูสิทธิชัยศิษย์หลวงพ่อพรหมครับนะเจอกับเกศแก้วออาคมครับ นะคิดว่าคู่นี้ น่าจะสนุกเพราะฉะนั้นนี่นักมวยจะต้องออกอาวุธให้เต็มที่นะครับ นะออกอาวุธได้อย่างเต็มที่ครับเพราะว่าวันนี้รางวัล คู่มวยดูเดือดนะครับแล้วก็ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมนี่ยังคงรอท่านอยู่
ครับผม
นะครับ นะอย่างน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติบัตร
ครับ
นะครับประดับไว้สำหรับตนเองว่าเราได้มีโอกาสมา ชกในรายการ Amazing Muay Thai Experience ครับยกที่หนึ่ง
ก็จัดให้โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับทั่วโลกรางวัลต่างๆนะครับ
มาดูยกที่หนึ่งครับคู่นี้นี่เป็นมวยขวากับมวยซ้ายที่ใช้เตะขวาเข้าไปเป็นการนำร่องครับ เกศแก้ว ต่อยได้หมัดซ้ายเข้าไป เดินหน้าครับสิทธิชัยครับ จอมมุทรุ จากเมืองสี่แคว นครสวรรค์ครับ ขยับโยกเข้าหาวางขวาเข้าไป วันนี้จะต้องดูแล้วครับนะเราจะเป็นพ่อบุญธรรม พ่อบุญรับหรือว่าพ่อบุญล่วง เราต้องเลือกแล้วครับ
ครับ ก็เปิดเกมเร็วนะครับนักชกฝ่ายแดง
ครับเริ่มออกอาวุธแล้ว เกศแก้วว่ายังไงเกศแก้ว เกศแก้วขยับ วางขวาเข้าไปครับ สิทธิชัย วางซ้ายครับโอ้โหครับ เจอขวาเข้าไปมาขยับเข้ามาใกล้ๆวางซ้ายเข้าไป กรรมการนั้นลงสู่นาวีนี่พยายามเร่งแล้วนะครับบอกว่าจะต่อยสนุกต่อยให้มันครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้นักมวยมันชกสนุกก็อยู่ที่กรรมการบนเวทีนะครับ
ใช่ครับนะ มาเดินเข้ามา สิทธิชัยขยับโยกเข้าไป พยายามจะวางซ้ายแล้วครับ เกศแก้ววางขวาครับโอ้โหดอกนี้ วาง ขวาพับในแล้วครับมา
ครับ
นะ
ไม่ฟาวครับแต่ไม่ควรทำนะครับ
ครับ
ไม่ได้เจตนาครับให้อภัยกันครับ
ครับ นะกีฬามวยไทยเรานี่เป็นกีฬาสุภาพบุรุษ
ใช่ครับ
นะครับนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับ
นะครับนะออกอาวุธแต่ละดอกนี่ออกให้เห็นอย่างนี้แหละครับ
ครับไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้ครับ
มา ครับ สิทธิชัยวางซ้ายเข้าไป เกศแก้วขยับโยกวางขวาครับ กรรมการนั้นลงบอกออกอาวุธหน่อยว่าอย่างนั้นเอา ถีบขวาเข้าไป วางซ้ายครับสิทธิชัย วางซ้ายเข้าไป หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับ